ยินดีต้อนรับสู่ช่อง armchair ทู ช่องของคนรักแวนการ์ด วันนี้มาพบกับคลิป เด็ค ดีเคด มีการ์ดอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ การ์ดที่ทางผมจะนำเสนอเป็นการ์ดที่ไม่มีอยู่จริง เด็ค ดีเคด นั้นมีการ์ดอะไรกันบ้างไปเริ่มที่การ์ด การ์ดใบที่หนึ่งที่ชื่อว่าโคโดยะ สึคาสะที่มี skill ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ทำการโจมตีจ่าย soul blast หนึ่ง bind การ์ดหนึ่งใบใน deck หากใบติดชื่อการ์ดที่ติดชื่อว่ามาสไรเดอร์การ์ดใบนี้ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าพัน และทำการสับ deck หากการ์ดในช่อง bind zone มีชื่อที่ต่างกันมากกว่า สาม ใบขึ้นไป สามารถนำการ์ดใน drop zone หนึ่งใบเข้าสู่ soul ได้เอฟเฟกต์ที่สองครับเอฟเฟกต์ช่องแวนการ์ดหากการ์ดใบนี้ถูก ride ทับด้วยการ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดจ่ายทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเลือกการ์ดใน deck สองใบ bind การ์ดเหล่านั้นและทำการสับ deck การ์ดซึคาสะจะเป็นการ์ดที่เข้ามาเร่งการ bind การ์ดใน deck ให้เร็วขึ้น และจะได้รับพลังโจมตีฟรีๆอีกด้วยหาก bind การ์ดติดชื่อมาสไรเดอร์รวมไปถึงการได้เพิ่มการ์ดใน soul จากการนำการ์ดใน drop zone ยัดเข้า soul อีกด้วย และถ้าอยู่ในช่องแวนการ์ดถ้าถูก ride ทับด้วยการ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดเราสามารถ bind การ์ดจากใน deck ได้อีกสองใบด้วย ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากๆ เพื่อที่จะทำเงื่อนไขของ skill การ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดให้เร็วมากยิ่งขึ้น แล้วมาสไรเดอร์ดีเคดนั้นมี skill การ์ดอะไรกันบ้างแหละการ์ดใบที่สองการ์ดมาสไรเดอร์ดีเคด skill ช่องแวน skill กดใช้เมื่อจ่าย counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งหากการ์ดใน bind zone ของเรามีการ์ดติดชื่อมาสไรเดอร์มากกว่า สาม ใบ เลือกการ์ดหนึ่งใบที่เป็นเกรดไม่เกิน สาม ติดชื่อมาสไรเดอร์ที่ไม่ใช่มาสไรเดอร์ดีเคด ride การ์ดใบนั้นในสภาพ stand ได้ และ bind การ์ดในมือหนึ่งใบและจั่วหนึ่งใบ skill ที่สอง skill ใน soul เมื่อจบ turn หากแวนการ์ดของเราตี hit ใน turn นี้ เราทำการ ride การ์ดใบนี้ในสภาพ rest ได้ถ้าหากทำเลือกการ์ดใน deck หนึ่งใบ bind การ์ดใบนั้นและทำการสับ deck skill นี้สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn เท่านั้น การ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดจะมีการแปลงร่างและยืมลูกเล่น skill จากมาสไรเดอร์คนอื่นๆ สไตล์การเล่นของสายนี้จะสามารถบิวการเล่นได้อย่างหลากหลายมากมายทำให้ผู้เล่นที่เล่นสายดีเคดนั้นจะมีการเล่นที่แพรวๆและศัตรูจะไม่รู้ว่าคุณจะเล่นการ์ดสายอะไรนั่นเอง การ์ดใบที่สามการ์ดที่มีชื่อว่าฮิคารินัตสึมิ skill ช่อง rear guard เมื่อลงมาโชว์การ์ดที่ติดชื่อมาสไรเดอร์หนึ่งใบบนมือ ถ้าทำการโชว์จะทำการเปิดการ์ดบน top deck ห้าใบนำการ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดหนึ่งใบขึ้นมือและนำการ์ดอีกหนึ่งใบให้อีกฝ่ายดู bind การ์ดใบนั้นที่เหลือไว้ใต้กองและสับ deck เอฟเฟกต์ skill ใน soul เมื่อการ์ดใบนี้ถูก soul blast จากการเป็นค่า cost ที่ติดชื่อมาสไรเดอร์ดีเคด bind การ์ดใบนี้ได้รับ counter charge หนึ่งใบและเลือก unit หนึ่งใบการ์ดใบนั้นได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn การ์ดฮิคารินัตสึมิจะเป็นการ์ดที่ช่วยเร่งการ bind ให้เร็วขึ้นกว่าเดิม และถ้าถูกจ่ายเป็น cost ยังสามารถได้หงาย dam ซึ่งเป็น unit ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยแหละการ์ดใบที่สามการ์ดมาสไรเดอร์คิบาระมี skill ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ทำการโจมตีเมื่ออีกฝ่ายเป็นเกรดสามและใน turn นี้มีการ bind การ์ดใน deck ของเราการ์ดใบนี้ได้รับ power บวก หมื่น จนจบ turn และสามารถจ่าย soul blast หนึ่งเลือกการ์ดใบบนช่อง rear guard retire การ์ดใบนั้นได้ skill ที่สอง skill ใน bind zone เมื่อการ์ดใบนี้ถูกนำไปยังช่อง bind zone จากใน deck หากแวนการ์ดเราเป็นมาสไรเดอร์ดีเคดเลือกการ์ดหนึ่งใบบนช่อง rear guard retire การ์ดใบนั้นได้ หากเรา retire สำเร็จเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบการ์ดมาสไรเดอร์คิบาระจะเป็นการ์ดช่วยการป่วนบอร์ดของบนสนามอีกฝ่าย โดยการ retire และเพิ่มพลังให้กับการ์ดใบนี้เหมือนจะเป็นท่าปิด แต่ว่าเป็นท่าปิดที่ไม่รุนแรงระดับกลาง แต่น่าใส่การ์ดใบนี้ตรงที่เมื่อถูก bind จากใน deck จะได้ retire ฟรีพร้อมกับจั่วซึ่งถือว่าดีมากๆเลยแหละการ์ดใบที่ ห้า การ์ดโอโนเดระยูสุเกะการ์ด skill ช่อง rear เมื่อจบการ boost ของการ์ดใบนี้จ่าย counter blast หนึ่งนำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul และนำการ์ดที่ติดชื่อมาสไรเดอร์คูกะจากในช่อง bind zone หนึ่งใบลงช่อง rear ได้ หากแวนการ์ดเป็นมาสไรเดอร์ดีเคดการ์ดที่ถูก call ได้รับ power บวก ห้าพัน เอฟเฟกต์ใบที่สองเอฟเฟกต์ช่องแวนการ์ดเมื่อการ์ดใบนี้ลงสนามทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ bind การ์ดจากใน deck หนึ่งใบและทำการสับ deck หากการ์ดใบนั้นติดชื่อมาสไรเดอร์คูกะคุณจะสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบได้ unit ที่จะมาช่วยการสร้าง wave ในการต่อสู้โดยเมื่อจบการ boost ของการ์ดใบนี้ สามารถนำการ์ดที่ติดชื่อมาสไรเดอร์คูกะมาช่วยตีอีก wave ได้แต่เงื่อนไขอาจจะยากตรงที่ต้องเรียกมาสไรเดอร์คูกะเท่านั้น ถ้าเล่นสายคูกะ pure ๆอาจจะใช้ยากแต่ว่าถ้าเล่นสายมาสไรเดอร์ดีเคดเป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยแหละการ์ดใบที่ หก การ์ดมาสไรเดอร์คูกะดีเคดแปลงร่าง skill ที่ หนึ่ง skill อยู่ช่อง rear เมื่อการ์ดใบนี้ทำการโจมตีเรานำการ์ดใน drop zone หรือใน bind zone กลับใต้กองได้มากสุด สาม ใบและสับ deck หากทำสำเร็จสามารถจ่ายทิ้งการ์ดบนมือ หนึ่ง ใบ การ์ดใบนี้และแวนการ์ดจะได้รับ power ตามการ์ดที่ได้กลับเข้าใต้กอง เมื่อจบการต่อสู้ใบนี้ให้ทำการ bind การ์ดใบนี้ skill ช่องแวนการ์ดเมื่อการ์ดใบนี้ทำการ ride ทับการ์ดมาสไรเดอร์ดีเคดคุณได้รับหงาย dam เลือก rear guard หนึ่งใบที่มี power กว่าการ์ดใบนี้ retire มัน หาก retire ไม่ได้คุณได้รับ soul charge แทน การ์ดคูกะจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีมากหากอีกฝ่ายมี damage ห้า dam ขึ้นไป ด้วยการเก็บ drop หรือใน bind zone แล้วได้รับพลังตามการ์ดที่เก็บไป ถ้าเราเก็บมากกว่า สอง หรือ สาม ใบพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และสามารถกดดันคู่แข่งได้เป็นอย่างดี การ์ดใบที่ เจ็ด การ์ดใบสุดท้ายการ์ดมาสไรเดอร์ดีเอ็น skill ที่ หนึ่ง skill ช่อง rear guard เมื่อการ์ดใบนี้ทำการโจมตีหากแวนการ์ดติดชื่อมาสไรเดอร์จ่าย counter blast หนึ่งนำการ์ดที่ติดชื่อมาสไรเดอร์จากช่อง bind zone ลงช่อง rear guard ได้และได้รับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn skill ที่ สอง เมื่อจบ turn ของเรานำการ์ดใบนี้ไปยังช่อง damage zone ในสภาพหงายหน้า และนำการ์ดหนึ่งใบในช่อง damage zone ลง drop zone ถ้าการ์ดใบนั้นติดชื่อมาสไรเดอร์จะนำการ์ดใบนั้นไปยังช่อง bind zone แทน และถ้าเกิดแวนการ์ดเป็นมาสไรเดอร์ดีเคดได้รับ soul charge หนึ่งใบการ์ดมาสไรเดอร์ดีเอ็นจะเป็น unit ที่เสริมห้าปิดด้วยการสร้าง wave จากการต่อสู้ค่อนข้างง่ายเพียงแค่เอา unit จาก bind zone มา call เพิ่ม wave ได้และเป็น unit เกรดสามที่สามารถสร้างการหงาย dam ได้ด้วย โดยดีดดีเอ็นไปยังช่องหงาย dam และหยิบการ์ดจากช่อง damage zone ลง drop หรือไป bind zone ได้เลยแบบง่ายๆ ถ้าการ์ดใบนั้นติดชื่อมาสไรเดอร์แถมได้ soul charge ฟรีอีกด้วย ถ้าแวนการ์ดเป็นดีเคดถือเป็น unit เก่งใบหนึ่งเลยที่เจิมเข้ามาเสริมพลังให้กับ deck มาสไรเดอร์ดีเคดให้เก่งมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม และนี่ก็คือการ์ดบางใบของ deck ดีเคดที่ผมได้เข้ามาแนะนำให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันว่ามี skill อะไรกันบ้าง แล้วคลิปต่อไปจะทำเกี่ยวกับการ์ด deck อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณคุณแคคคุณเวเวฟด้วยนะครับที่เข้ามาสมัครสมาชิกของช่อง armchair ทู คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดี